สวัสดีครับผม ดูบัวทองเป็นช้างป่าวันนี้ครับผม หยุดงานหยุดงานฝนตก ออกทัวร์ตอนเย็นไม่ได้ครับผม อย่าเยอะเลยโอ้อย่าเต็มที่เลยวันนี้ ก็จัดใส่จัดเต็มเลยครับผมหนุ่มบัวทอง อิ่มเลย อิ่มแล้วก็เล่นฝนก็ตกอีกโอ้ย ยาวเลยครับผม ถึงหญ้ามากินแล้วก็เพลินเขาละ ตามสไตล์หนุ่ม วัยรุ่นวัยรุ่นกินแล้วก็เล่นครับผม ช้างป่าช้างป่า นานๆได้มาอยู่ แบบบรรยากาศป่าๆอย่างนี้ครับผม ชอบเลย กินหญ้าได้เต็มที่ บรรยากาศ หญ้าดีมากครับผม เออชีวิตช้างทัวร์ ฝนตกหน้าฝนก็หยุดยาวหยุดพักผ่อนไปเลย มีอะไรมากมายครับผม นั่น แปลงร่างเป็นจอมยุทธให้ดูหน่อยเร็ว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  วันนี้พักผ่อนแล้วโอ้ยตุดกลมมาเลย ดากบานแล้วพี่น้องเอ้ย คักพี่น้อง นั่น เด่นช่วยมึงเลยครับผม ตามสไตล์หนุ่มๆที่ดื้อเนาะ จะแปลงร่างเป็นอะไรให้ดูนะครับผมนั่น โอ้ยจุดแผ่นดินโชว์แล้วพี่น้อง คักเนี่ยแท้หนุ่มบัวทอง จินขี้เล่นครับผม ถ้าเขาอิ่มหน่อยเอออิ่มแล้วเขาจะเล่นบรรยากาศดีด้วยเย็นๆฝนตกมืดหมดเลยแถวชัยภูมิครับผม ฝนตกดีมากเลย เอออย่าเขาธรรมชาติ การอยู่การกินเยอะๆเลย นั่น โชว์แล้วโชว์แล้ว เอ้ยมุดกักแล้วงาจะหัก วิ่ง เล่นได้เล่นดีเลยเว้ย ดีซื้อไปยังโชว์ไปยังพวด พวดพวดพวด โชว์ใหญ่แล้วครับผม ชอบก็ชอบ เจอกล้องไม่ได้ โชว์แสดงหนังให้ดูเลย อี อันนี้น่าจะได้หยุดพักงานนะบ้าบัวทองเลย ดูย่างเขาครับผมอีกเยอะเลย หญ้าเพียบเลย เออกินหญ้ากินหญ้า เป็นยังไง เป็นยังไงนี่ ไปได้สวยแล้ว เร็ว เออ เห็นทายไว้เลยพวกอะ พวกน่ะ นิสัยของเขาครับผม เฮ้อน่ะทำโชว์อีก เอออย่า สุดยอดเลย จอมยุทธ จอมยุทธหนุ่มบัวทอง อิ่มแล้วก็เล่น นี่เป็นหญ้ากินนี่อย่างดีเลย ใส่ตอนเย็นจะกลับมาขยับหลักนี้ กินไม่หมดครับ น่าจะกินไม่หมดวันนี้โอ้ยดูอิ่มเลย เล่นใหญ่เลยคุณแม่แม่ หนุ่มบัวทองหนุ่มบัวทอง วันนี้ไปได้ไม่ได้ เดินเล่นแถวบ้านแล้ว ไม่ได้เลาะหมู่บ้านแล้ว ตอนเย็นนี้น่าจะหยุดดาน อิ่มนะครับผม ถวยไม่ถึง สิบวันเลยอ้วนแล้ว ช้างขี้กินกินเยอะ กินไม่เลือกเลยครับผม โอ้ธรรมชาติป่า ชัยภูมิเขาสมบูรณ์มากเลย นั่น นั่งโชว์ซะแล้ว เออ เพื่อนอะเพื่อนอะเจะมายากลโชว์เลยเลยนอนตีลังกาให้ดูหน่อยเร็ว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 เพื่อนอะเพื่อนอะ <laughs> สไตล์เขาครับผมสไตล์เขา ยิ้มเนี่ยเล่นก็มีคนมาหาชอบโชว์ครับผมเพื่อนอะ เพื่อนอะเพื่อนอะเห็นกล้องบ่ได้เลยครับผม เพื่อนอะเอ้ย สุดยอดสุดยอดอากาศดีด้วย นอนโชว์เลย นอนโชว์แม่แม่ไปเลยเล่นโชว์ไปเลยหนุ่มเอ้ย เพื่อนอะ ช้างป่า นานๆทีได้เข้าป่าครับผม ถ้าอยู่หลักก็เป็นแบบแบบหนึ่งยืนธรรมดา แต่เข้าป่าแล้วเล่นเพลินเขาเลยละ ชอบโชว์ก็ชอบโชว์ ไอ้หนุ่มชอบโชว์ นอนติ้งโชว์ไปเลย โชว์แม่แม่น้อย นอนโชว์แม่หน่อยเร็ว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  นอนโชว์หน่อยนอนโชว์หน่อย นั่น ตอนโจหันตูดให้แล้ว จะดูหน้ารูปหล่อหน่อยเป็นไงบ้าง เป็นเพลินไหม ฮะ หนุ่มรูปหล่อ หนุ่มหน้ามัน ว่าอะ <laughs> สไตล์ของเขาครับผม ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยครับผมเด้อช้างทัวร์วันนี้ตกงานฝนตกครับผม กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยครับหนุ่มบัวทองช้างแห่งงานช้างท่าลาดหนุ่มบัวทองครับผม ขอบคุณครับ